สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 22 กัน ข้อที่ 22 โจทย์ถามว่าเมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่างลงเพราะเหตุอื่น นอกจากถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างภายในกี่วัน ช้อยมีดังนี้กไก่ 30 วัน ขอไข่ 45 วัน คอควาย 60 วัน งองู 90 วัน จอจาน 120 วัน ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนั่นเอง 60 วัน อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 15 บัญญัติว่าเมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่างลงเพราะเหตุอื่นนอกจากถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นวรรค 2ให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งได้รับเลือกตั้งแทนนั้นอยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่าอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาดูกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหาร กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันใช้พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 นั่นเอง ในมาตรา 11 บัญญัติว่าให้จัดการเลือกตั้งภายใน 45 วัน นับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นดำรงตำแหน่งครบวาระ หรือภายใน 60 วัน นับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ ดังนั้นข้อที่ 22 นั่นจึงตอบ 60 วัน ซึ่งอยู่ในมาตรา 11 นั่นเองก็คือภายใน 60 วัน นับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ เว้นแต่ในกรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่น ถ้าวาระการดำรงตำแหน่งเหลืออยู่ไม่ถึง 180 วัน จะไม่จัดการเลือกตั้งก็ได้ วรรคสองในกรณี เลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่างให้สมาชิกภาพของผู้ได้รับเลือกตั้งเริ่มนับแต่วันเลือกตั้งและให้ผู้นั้นอยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่าอายุของสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เหลืออยู่ วรรคท้ายคณะกรรมการการเลือกตั้ง อาจมีคำสั่งให้ย่นหรือขยายเวลาให้มี การจัดการเลือกตั้งตามวรรคหนึ่งได้ตามความจำเป็นเมื่อมีพฤติการพิเศษ โดยต้องระบุเหตุผลการมีคำสั่งดังกล่าวด้วยนะครับ ก็ซึ่งอยู่ในพรบ การเลือกตั้งสมาชิกสภา ท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับในมาตรา 11 นั่นเอง ซึ่ง กฎหมายใช้ประกอบกัน2กฎหมายก็คือพรบ องค์การบริหารส่วน จังหวัดพ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมที่ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 นะครับมาตรา 15 ก็เชื่อมโยงไปที่กฎหมาย ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับท่านต้องอ่านกฎหมาย 2 ฉบับนี้ควบคู่กันถึงจะตอบข้อนี้ได้นะครับดังนั้นข้อที่ 22 จึงตอบ 60 วันนั่นเองท่านลองไปทำความเข้าใจนะครับกฎหมาย 2 ฉบับนี้นะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์และก็ช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทาง TikTok ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ชื่อภาษาอังกฤษบัญชี @ประพันธ์2523 @prapun2523 ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 22 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ